แม่กับข้าวที่แม่มากเนี่ยแม่จิ้มพอเหรอ
แม่ แม่น้องปิ๊กมาแล้ว
พิมพ์ปิ้งมาแล้วก็น่า
แม่ เนี่ย น้องซื้อเสื้อมาให้แม่ตัวเอง
นั่งกะ
เจ้า แม่ เสื้อเนี่ยน้องซื้อที่ห้างเลยนะแม่ลองใส่พอบอ
ไว้ทีหลังไว้ทีหลังกินข้าวก่อน
พิมพ์มากินข้าวด้วยกันก่อน
เออพี่ฝ้ายเนี่ย วันๆน่ะพี่ฝ้ายเอาแต่ทำไร่ทำสวนน้องเลยซื้อเครื่องสำอางมาให้อ่ะคนเฮาอ่ะเกิดเป็นแม่หญิงต้องรู้จักแต่งหน้าแต่งตาผ่องเนี่ย
จะกินก็เข้านี่
อ่ะ กินเจ้าแม่กิน
มาไปว่ามากินข้าวกันก่อนดีกว่าเนาะ
เออพี่ฝ้าย ได้ข่าวว่าพี่ฝ้ายขายผักอ่ะได้สตังค์จะนักบ่จิกะ
ปีกำได้ตั้งนักอย่างขนาดนั้นหรอกพิมพ์
อืม พี่ฝ้ายอ่ะมันต้องถ่อมตัว ครั้งที่แล้วอ่ะพี่ฝ้ายขายผักได้ตั้งหลายหมื่นนี่ น้องว่าสตังค์นี่นะเขาสามารถแบ่งกันจะได้ดี
แบ่งบังอย่างกัน สตังค์เนี่ย เป็นตังที่ฝ้ายกับป๊อบอะ ไปเนี่ยการตากแดดตากฝน จะมาแบ่งให้ตัวได้จะได้
แม่แม่อู้อี้กับบ่ถูกนะ ตีดินที่พี่ฝ้ายกับไอ้ปอทำไร่ทำสวนอ่ะมันก็เป็นตีดินของบ้านเฮาสตังค์ที่ขายผักได้อ่ะก็ต้องมาแบ่งให้น้องมันก็ถูกแล้วนี่
แต่ว่าพิมพ์ตอนนั้นที่แม่แบ่งมรดกให้เฮาสองคนอะ ตัวเป็นคนเลือกเองเหมือนใจกะว่าตัวจะเอาที่ดินในเมืองอะแล้วที่ดินในบ้านนอกที่แม่คือปีไก่ป้อมอะอยากย้ายอย่างก็ยากเลยลำเดี๋ยวนี้ตัวยัง
พี่ฝ้ายพี่ฝ้ายกับฮู้อยู่ว่าเศรษฐกิจตอนเนี้ยมันเหมือนจีดีทำมากล้าขายขึ้นตีไหน พี่ฝ้ายก็ถือซะว่าจ่วยน้องตีบ่ได้เรื่องคนนี้กันละกันเนาะ
ช่วยเจ้ยอย่างกัน เวลาฝ้ายต้องการความช่วยเหลือตัวแกช่วยมันก็
ฮัลโหลพิมพ์มาเดี๋ยวไอ้ป้อมบ่สบายอะปีขอยืมตังค์ตัวสักน้อยได้ก่อ
ตอนนี้น่ะน้องเองก็ลำบากเหมือนกันอะจะไปมีสตังค์ไหนให้ปียืมนะตอนนี้กำลังยุ่งอยู่อีกกันนะพี่ฝ้าย
เดี๋ยวก่อนพิมพ์พิมพ์ พิมพ์
จ้างมันเตอะลูกเดี๋ยวเราไปซ้อยืมคนอื่นก็ได้
แม่ บ่ใจว่าน้องบ่อยากช่วยนะ ถ้าตอนนั้นน้องมีอ่ะน้องก็ฮื้อไปแล้วแต่ตอนเนี้ย น้องลำบากตั้งแต่เนี้ย พี่ฝ้ายคงบ่ทิ้งน้องเนาะ
เออ
ลำบากกะ พิมพ์ นึกว่าแม่กับฝ้ายบ่ฮู้กะว่าตัวเอาสตางค์มาแย่อย่างพ่องอะ เป็นยัง
ป๊อกเก้าสองเด้ง
แม่ นั่นมันพิมพ์มาใจกะ
เฮ้ย กูบ่เล่นละ กูปิ๊กบ้านดีกว่า
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะเฝ้าไปไหนฮะ ถ้าจะไปก็จ่ายเงินมา
โอ้ยก็จะหีบพวงไปไหนนะ ถ้ากูมีอ่ะ กูมาคืน นี่ แม่ฮู้ละกะ
พิมพ์ บ่ใจว่าปีกับแม่บ่อยากช่วยตัวนะ แต่ปีกับแม่อะบ่อยากให้ตัวโดนจู้แหมแล้ว
อีพิมพ์นี่มันจุง่ายได้วะ ถ้าวันพุ่งนะถ้ามันมาเล่นแฮมเนี่ยอาจจะจุให้มันหมดตัวเลยคอยดู
เออ หาได้ข่าวมาว่าไอ้พิมพ์อ่ะมันติดตังค์คนอื่นไปคุยเลยนะ แล้วมันจะมีสตางค์มาคืนเขาอ่ะติดเป็นปันแล้วก็
เขาก็ไปกันเตอะ
เออคิมต้องไปสนใจมันหรอก เดี๋ยวมันก็หาวิธีเอาเอง
ตะกี้มึงเขาสองคนว่ามีหยังก็ กูว่านะคนที่มึงเขาสองคนอ่ะคนหาทางออกอ่ะ คือสู่เขามากกว่าเดี๋ยวกูจะโทรแจ้งตำรวจไปเดี๋ยวเนี้ย
สุขกับเป็นไผ่ฮะ ไปยุ่งเรื่องเจ้าบ้านได้อย่างวะ
เป็นแม่พิมพ์
เป็นแม่พิมพ์เหรอครับ ผมว่าไม่ต้องถึงขั้นแจ้งตำรวจก็ได้นะครับ เพราะผมสองคนจะปิ๊กละ
กูว่าอย่างช่วงนี้เสียไพ่ตลอดเลย
พิมพ์ บ่มีไผรู้จักการเล่นการพนันหรอกพิมพ์ คนที่รู้จักการเล่นพนันได้อ่ะ ก็คือคนที่เข้าไปยุ่งกับมันตอนนั้นน่ะเจอปีเตอร์
ฟังกำไฟไว้เหียเนอ
พี่ฝ้าย น้องเข้าใจในสิ่งที่พี่ฝ้ายอยากจะบอกนะ แต่ว่า2-3 ปีมาเนี่ย น้องแต่เลี้ยงลูกอยู่บ้านน่ะ แต่ก่อนน่ะน้องก็บ่ค่อยมีเพื่อนอยู่ละ ถ้าน้องไปเล่นไพ่แหมอ่ะน้องก็บ่มีไผคบนะกา
มึงมีเปื้อนแล้วจะได้ มีเปื้อนจะอะ บ่มีดีกว่าก้า
ปีว่าแม่โอ้ทุ่งเดอพิมพ์ตัวเจอแม่เตอร์
การพนันน่ะนะ บ่ได้แย่ให้ตัวเสี่ยงตังอย่างเดียวนะ ตัวยังเสี่ยงตึงงานตึงครอบครัว และก็เสียเวลาในชีวิตตัวนะ
แม่นละพิมพ์
แม่ น้องขอโทษ น้องขอสัญญาว่าต่อไปเนี่ยน้องจะบ่เล่นการพนันแหมละ แต่ว่าตอนนี้น้องยังติดหนี้เขาอยู่20,000อ่ะ
พิมพ์ หลายปีที่ผ่านมาเนี่ย ปีขายของกับคอยดีต่อใดอ่ะ แต่ตังเก็บปีกับพอมีอยู่ อันเอาอี้บอเดี๋ยวปีจะโอนขึ้นตัว เอาไปคืนเขาก่อนเนาะ แต่ปีขออย่างเดียวนะ ต่อไปนี้ตัวไม่ต้องเข้าไปยุ่งการพนันแหม เข้าใจก็
ขอบคุณเจ้าพี่ฝ้าย
ฮู้ตัวก็ดีละ มากินข้าวกินข้าวลูกกินข้าว
ไปกินข้าวกัน